อยู่ต่างจังหวัดไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนของประเทศไทยปัตตานีผมก็ไปมาแล้วผมถือว่าปักธงเรียบร้อยหมดแล้ว3จังหวัดชายแดนภาคใต้ผมไปมาแล้วทีนี้ผมพูดได้เต็มปากแล้วเชียงใหม่เชียงรายผมไปแล้วอุดรหนองคายมุกดาหารผมไปหมดแล้วนะครับตราด ระยองหนองไปมาหมดแล้วอะสระแก้วปราจีนนะฮะไม่ต้องห่วงทุกที่เราไปมาหมดแล้ว <coughs> มาแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีแฟนเพจ Bigcar ทุกท่านนะครับ สวัสดีช่วงบ่ายๆวันนี้นะครับพบกับเซลโจ Bigcar ครั้งหนึ่งนะครับวันนี้สำหรับลูกค้าทุกท่านที่กำลังมองหารถยนต์มือสองสภาพดีไว้ใช้งานนะครับอยาก หารถออกง่าย เงินดาวน์น้อยนะครับเอกสารไม่ยุ่งยากนะครับใช้เวลารวดเร็วนะครับต่างจังหวัดก็ออกรถได้นะครับรีบเข้ามาดูเลยแล้วกันนะครับลูกค้านะครับอยากได้รุ่นไหนแบบไหนนะครับวันนี้นะครับเราไม่ต้องพูดอะไรกันมากมายนะครับลูกค้าอยากได้รถอะไรก็ทักกันเข้ามาเลยนะครับอยากได้ผ่อนเดือนละเท่าไหร่อยากได้โปรโมชั่นไหนขับฟรีกี่เดือนนะครับช่วยผ่อนกี่เดือนนะครับเรามีให้ท่านหมดนะครับสำหรับลูกค้าทุกท่านนะครับมีปัญหาด้านไหนนะครับลูกค้าติดแบ็คลิสต์รบกวนทักมาหลังไมค์นะครับเดี๋ยวเรามีเงื่อนไขแล้วก็มีทางแก้ไขช่วยให้นะครับลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะครับ สอบถามมาได้เลยนะครับไม่ต้องห่วงนะครับวันนี้เราเปิดตัวด้วย Civic FD ปี 2010 ปี 2010 คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะ อาจจะวนไม่ได้ให้น้องดูลบดูกว้างๆดูกว้างๆจะได้เห็นนะฮะคันนี้เป็นขาวมุกนะครับปี 2010 คันนี้ไฟแปดเหลี่ยมแล้วคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดาย้ำนะครับว่าคันนี้เป็นเกียร์มือเกียร์ธรรมดานะครับ ท่านใดที่ชอบความแรงชอบใดที่ไม่ชอบขับเกียร์ออโต้ลูกค้าท่านใดที่ชอบขับเกียร์ธรรมดากำลังมองหา FD รุ่นนี้อยู่นะครับเป็นชุดแต่งเขาเรียกว่าอะไร Type R นะ Mugen Type R ป่ะถ้าจำไม่ผิดเนาะก็จะมีประมาณนี้นะครับก็สวยๆหน่อยถ้าไม่ชอบจะถอดตัวนี้ออกก็ได้นะครับแต่ตัวนี้เป็นขาวมุกนะครับล้อแม็กเป็นอย่างนี้นะฮะให้ไปเลยสเกิร์ตรอบคันพร้อมใช้เลยนะครับคันนี้ราคาอยู่ที่ 369,000 บาทนะครับ 369,000 บาทนะครับสำหรับ Civic คันนี้ออกรถเพียง 15,000 บาท Civic คันนี้นะฮะไม่ว่าจะรับเป็นเงินสดหรือเป็นค้าขายหรือเป็น สลิปก็ออกรถคันนี้ได้ด้วยราคาดาวอยู่ที่ 15,000 บาทนะครับแต่ถ้าลูกค้ามีเครดิตก็อาจจะฟรีดาวน์ได้เลยนะครับดูที่เครดิตลูกค้าเป็นหลักนะครับคันนี้เป็นขาวมุกนะฮะนะครับสวยเลยนะครับเป็นเกียร์ธรรมดานะครับตัว S นะครับภายในเรียบร้อยรถพร้อมใช้ได้เลยนะครับคันนี้นะฮะนะครับ คันนี้ราคาผ่อนอยู่ที่เดือนละประมาณ 6,900 นะฮะ84 งวด 84 งวดได้ไหมคันนี้ปี 2010 บอก84 งวด ได้นะครับผมนะครับ ถ้า 84 งวดก็มันก็จะอยู่ประมาณ 6,500 ใช่ต่างกันนิดหน่อยแนะนำเป็น72 งวดก็พอนะครับคันนี้ 6,900 ก็ตีไปสัก 7,000 แล้วกันนะฮะคันนี้ออกรถ 15,000 นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหา Civic ตัวนี้อยู่ที่เป็นเกียร์ธรรมดาก็ลองทักทายกันเข้ามาได้นะครับว่าอยากได้รุ่นไหนแบบไหนนะครับคันนี้ออกรถอยู่ที่ 15,000 บาทนะครับสำหรับ Civic คันนี้นะครับ ชุดแต่งพร้อมเลยไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับคันนี้นะครับ พร้อมเลยนะครับพร้อมใช้เลยคันนี้นะฮะ ดูไปเลยนะครับคันนี้ เสียงได้ยินป่าวะ ซีวิคคันนี้ปี 2010 ย้ำนะครับว่าปี 2010 นะครับปี 2010 นะครับซีวิคคันนี้นะฮะ ปี 2010 สำหรับลูกค้าท่านใดที่ สนใจนะครับ อยากหาไว้ใช้งานนะครับหรือว่าชอบแนวนี้นะครับ ลองทักทายกันเข้ามาได้นะครับ
ใครแชร์ให้ยัง
ยัง
ฝากกดไลค์กดแชร์บอกเดี๋ยวตูมาก่อน
ฮะ
บอกว่าฝากกดไลค์กดแชร์หน่อย
ถ้าใครชอบก็กดไลค์กดแชร์ดูแล้วกันนะครับไม่ต้องแชร์ก็ได้กดซื้อเลยก็ได้นะครับคันนี้ 369,000 บาท เกียร์ธรรมดาย้ำนะครับว่าสีขาวนี่เกียร์ธรรมดานะครับ ถ้าใครชอบซีวิกเกียร์ธรรมดาที่กำลังมองหาอยู่ตัวนี้หายากนะและตัวนี้ได้สีขาวด้วยสวยด้วยนะครับผ่อนเดือนละประมาณ 6,900 900 กว่าบาทก็ตีไป 7,000 ละกัน72 งวดนะครับออกรถ 15,000 ถ้าสนใจทักมานะครับโปรโมชั่นขับฟรี2 เดือนมีนะครับช่วยผ่อน 6 เดือนก็มีนะครับ ดอกเบี้ย 0% 6 เดือนก็มีนะครับอยู่ที่ว่าลูกค้าจะเข้าเงื่อนไขตรงไหนมาทักมาทายมาคุยกันได้นะครับอยากได้รุ่นไหนนะฮะสำหรับลูกค้านะครับลองดูนะครับ มาอีกคันหนึ่งคันนี้นะฮะ เป็นรถ ราคาเบาอีกคันหนึ่งนะฮะคันนี้เป็น Toyota Yaris เป็นไซส์มินิเล็กลงมาอีกหน่อยเป็นเครื่อง 1,200 นะครับเป็นรถอีโก้คาร์นะครับ Yaris คันนี้เพิ่งเข้ามานะเป็นตัว 1.2 ตัว E นะครับสีเทาดำนะครับคันนี้นะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับบอกก่อนเลยนะครับอยู่ต่างจังหวัดอาชีพอะไรก็ออกได้นะครับต่างจังหวัดไม่ว่าจังหวัดไหนสามชายแดนออกได้นะครับหรือจะอยู่ที่ไหนนะฮะของเราเป็นรถค้าขายออนไลน์นะครับถ้าเกิดว่าลูกค้าอยู่ต่างจังหวัด อยู่สมมติอยู่อุบลอยากดูรถคันนี้เราขับรถไปท่านดูแล้วเราจะพาท่านไปเซ็นสัญญาที่เขตไฟแนนซ์ที่อุบลเรามีรองรับให้อยู่นะครับทุกแบงค์ธนชาติเกียรตินาคินไทยพาณิชย์เรามีรองรับหมดนะครับที่จังหวัดที่ท่านอยู่นะครับไม่ต้องกลัวนะครับเซ็นกับเจ้าหน้าที่โดยตรงเลยนะครับยาริสคันนี้เป็นตัว E นะครับรถสวยมากนะฮะคันนี้ยังดูภายในไม่ได้รถนะครับดูรอบๆก่อนนะครับคันนี้ราคาอยู่ที่ 359,000 บาทนะครับคันนี้อยู่ที่ 359,000 บาทเป็นตัว E ปี 2016 หรือเปล่า หรือ 15อ๋อ13 ตัวนี้เป็นปี 2013 นะครับสีเทาดำคันนี้ราคาอยู่ที่ 359,000 บาทนะครับคันนี้ ผ่อนอยู่เดือนละ 6,750 บาทนะครับออกรถ 9,000 บาทนะครับปี 2013 นะฮะราคาเท่ากับคันนู้นแต่คันนู้นดอกเบี้ยจะแพงกว่าเพราะคันนู้นปี 2010 คันนี้ปี 2013 จะได้ดอกเบี้ยพิเศษนะครับลูกค้าที่สนใจอยากจะได้รถเล็กๆนะฮะอันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะ ราคาอยู่ที่ 359,000 บาทนะครับคันนี้ลูกค้าไม่ว่าจะเป็นอาชีพอะไรขออย่าติดแบ็คลิสต์นะครับคุณจะออกรถที่ 9,000 บาทนะครับ เรื่องคนค้ำถ้าคุณรับเป็นเงินสดไม่มีประกันสังคมขอคนค้ำ1คนที่รับเป็นเงินสดก็ได้นะครับอาชีพค้าขายนะครับก็ออกรถได้ในราคาเงินดาวนี้นะครับผ่อนอยู่เดือนละ 6,700 ปี 2013 ยาริสคันนี้เดี๋ยวดูรอบๆหน่อยคันนี้ดูข้างในไม่ได้โทษทีนะครับเพราะรถกำลังเพิ่งเข้ามารถสวยๆเลย 359,000 บาทคันนี้มีโปรโมชั่นไหมมีนะครับเป็นดอกเบี้ย 0% 6 เดือนก็ได้นะครับหรือว่า 0% 1 ปีก็ได้นะครับดอกเบี้ยนะครับแล้วก็ช่วยผ่อน 6 เดือนนะครับหรือว่าจะขับฟรีอีก 2 เดือนก็ได้นะครับยังไงก็ตามออกรถตอนนี้ยังไม่ต้องกังวลนะครับสงกรานต์ยังไม่ได้ผ่อนรถนะครับเลยสงกรานต์ไปก่อนเดือนนึงนะครับกลับไปเที่ยวกันก่อนเอารถไปเที่ยวกันก่อนนะครับลูกค้าทุกท่านถ้าสนใจลองดูแล้วกันนะครับสำหรับ Toyota Yaris คันนี้ปี 2013 ลูกค้าลองดูแล้วกันนะฮะโอเคผ่านมานะฮะ คันนี้ Honda Accord ปี 2017 17 หรือ 18 นี่แหละเป็นตัว G9 ตัว Minor Change แล้วนะครับตัวนี้เป็น Hybrid Tech แล้วนะครับเป็นตัวท็อปสุดเลยนะครับคันนี้นะครับผม ให้ดูก่อนอันนี้ก็มีนะครับรถใหญ่ๆแบบนี้เราก็มีนะฮะลองดูนะครับสำหรับ Bigcar ของเรามีทุกรุ่นทุกแบบให้ท่านเลือกนะครับมีตั้งแต่รถเล็กรถใหญ่ขนาดกลางนะฮะรถเก่ารถใหม่มีหมดคันนี้อยู่ที่น่าจะ 800,000 กว่าบาท8 หรือ 900,000 วะ 900,000 989ถ้าจำไม่ผิดนะฮะมันเป็นตัวท็อปสุดเลยตัวนี้ 989,000 บาทคันนี้ฟรีดาวน์ไปเลยไม่ต้องดาวน์สำหรับลูกค้าที่อยากได้นะครับคันนี้ผ่อนอยู่เดือนละ8 9 2 18ประมาณ 18,000 ฟรีดาวน์นะ72 งวดนะครับให้ดอกเบี้ยพิเศษด้วยคันนี้นะครับ 0% ก็มีนะครับลูกค้าท่านใดที่สนใจลองดูแล้วกันนะครับดอกเบี้ยเริ่มต้น4 ปีอยู่ที่ 2.79 นะครับ2.79 3.89 นะฮะ ประมาณนี้นะครับถ้า72 งวดอยู่ที่ 4.29 เป็นดอกเบี้ยพิเศษนะครับคันนี้ลองดูแล้วกันนะครับนะฮะลูกค้าที่สนใจนะครับลองดูนะครับ ประมาณนี้ รถใหญ่รถสวยแน่นอนไม่ต้องพูดเยอะนะครับรับประกันได้เพราะเข้าเช็คศูนย์ได้ไม่ต้องกลัวรถชนหนักพลิกคว่ำไม่มีแน่นอนนะครับไม่ว่าจะลูกค้าจะทำอาชีพอะไรถ้ารายได้ cover ตรวจสอบแล้วรายได้ cover นั่นหมายถึงว่ารายได้นี้เหมาะสมกับรถเหมาะสมกับร้านที่ท่านทำอยู่นะบางท่านบอกไม่จำเป็นต้องสลิปเงินเดือน 7-8 หมื่นนะครับ ขายส้มตำก็ออก Accord ได้นะครับผมบอกก่อนเลยไม่จำเป็นนะฮะต้องบอกไว้ก่อนนะครับเอามาทางนี้นะครับ กระบะอ่ะวันนี้ขอลุยกระบะหน่อยนะไหนๆก็ไหนๆแล้วมาทางนี้เลยขี้เกียจเดินฝั่งนู้น กระบะเรามีเยอะมากนะ D-Max ปี 20 D-Max ปี 18 D-Max ปี 16 15 เรามีหมดนะครับเริ่มจากคันนี้ D-Max ตอนนี้เดี๋ยวผมทำโปรคันนี้ให้นะฮะอ่ะ เดินมาไกลๆก่อนเดี๋ยวเพิ่งน้องอันนี้เดินมานี่ คันนี้ D-Max ปี 2020 นะคันนี้เป็นตัว L นะฮะ 1.9 นะฮะคันนี้ปี 2020 ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 569,000 บาทนะครับคันนี้นะฮะจัดเต็มเนี่ยผ่อนอยู่จัดได้เต็มไหมออกรถอยู่ที่ 20,000 บาท D-Max ปี 20 คันนี้นะครับออกรถอยู่ที่ 20,000 บาทไปข้างหน้า เดิน ไปข้างหน้า สายข้างหน้ามาให้ข้างหน้า คันนี้ปี 20 นะฮะ 569,000 บาทนะปี 2020 คันนี้ 569,000 บาทคันนี้ออกรถอยู่ที่ 20,000 บาท ทุกอาชีพเช่นกันเช่นเดิมทุกจังหวัด รถตรวจสภาพได้ประกันศูนย์ยังอยู่ ทุกอย่างยังอยู่กับศูนย์นะรถยังไม่ถึงปีนะครับคันนี้ 569,000 บาท ถ้าท่านใช้เงิน 20,000 บาทออกรถนะ ถ้าท่านใช้เงิน 20,000 บาทออกรถไม่ว่าท่านจะทำอาชีพอะไรจะรับเงินสดก็ได้หรือยังไงก็ได้นะท่านก็ใช้เงินแค่ 20,000 ออกรถคันนี้ ผ่อนอยู่เดือนละ 11,500 บาท 11,500 บาทมีบางท่านบอกว่าโอ้โหผ่อนเท่าป้ายแดงแต่เงินดาวไม่เท่านะครับผมบอกก่อนนะครับเอกสารเบากว่านะครับซอฟต์กว่านะครับยกเว้นได้บางอย่างนะครับป้ายแดงกับมือสองคนละเงื่อนไขกันนะครับโอเคมันอาจจะผ่อนใกล้เคียงกันแต่เงินดาวของเราใช้แค่นี้ครับ 20,000 บาทนะครับไม่มีอะไรแล้วเรารถสามารถลดราคาได้ถึงเราจะไม่มีมาจิ้นซับนะครับลูกค้าที่กำลังอยากได้รถปีใหม่ๆอย่างดีแม็กคันนี้ปี 20 ออกรถ 20,000 ผ่อนเดือนละ 10,000 นะผ่อนได้ถึง 84 งวดไหมได้ถึงถ้าลูกค้ามีเครดิต ผ่อนได้ถึง 84 งวดก็จะตกอยู่เดือนละประมาณ 1,500 นะก็ผ่อนอยู่ประมาณนี้นะครับปี 20 ได้รถใหม่เรื่องสภาพไม่ต้องกลัวเพราะเข้าศูนย์มีประวัติศูนย์อยู่แล้วรถไม่ถึงปี D-Max คันนี้ผ่อนเดือนละหมื่นออกรถ 20,000 นะครับลองดูนะครับสำหรับลูกค้าหลายๆท่านนะครับ อีกคันหนึ่งคันนี้เป็นตัวสูง Highlander ปี 2018 นะ ปี 2018 ใครที่อยากได้ไม่ต้องกลัวนะออกรถตอนนี้สงกรานต์ยังไม่ต้องผ่อนรถกลับรถกลับบ้านไปเที่ยวก่อนนะสงกรานต์ยังไม่ต้องผ่อนรถกลับมาจากสงกรานต์ก็ยังไม่ต้องผ่อนรถนะครับผมพูดแค่นี้นะครับอยากได้เงื่อนไขโปรโมชั่นอะไรมาดูเลยนะ คันนี้ปี 2018 ราคา 549,000 บาทนะคันนี้ปี 18 ตัวสูงนะ Highlander คันนี้ 1.9 คันนี้นะฮะราคา 549,000 บาทคันนี้นะครับลูกค้าผ่อนอยู่เท่ากันนะประมาณ 10,000 นะครับคันนี้ก็ฟรีดาวไม่ต้องใช้เงินออกรถก็ได้นะครับฟรีดาวได้เลยถ้าลูกค้ามีเครดิตใช้เงินออกรถมากที่สุดเท่าไหร่คันนี้10,000 เดียว 9,000 ออกรถได้ลูกค้าที่มีค้าขายเกษตรกรออกรถได้อยู่ต่างจังหวัดออกรถได้นะครับไม่ต้องห่วงบางท่านบอกพูดจริงเปล่าลองมาซื้อดูแล้วจะรู้ว่าจริงหรือไม่จริงนะครับลองดูนะครับ อย่างคันนี้ปี 18 ผ่อนอยู่เดือนละ 10,000 72 งวดนะครับมีโปรโมชั่นอะไรมากมายนะครับถามว่ามีมันต้องคุยรายละเอียดเยอะ 0% 1 ปี 0% 6 เดือนช่วยผ่อน 6 เดือนขับฟรี 2 เดือนทุกอย่างที่เราพูดมาทุกค้าสามารถได้โปรโมชั่นเลือกมาจะเอาแบบไหนเดี๋ยวเราจะจับให้ว่าเอ้ยอันนี้ควรคู่กับอันนี้ขับฟรีไปก่อน2 เดือนพี่แล้วก็ดอกเบี้ย 0% ไปอีก6 เดือนหลังจากนั้นพี่ก็ช่วยผ่อนอีก6 เดือนดูเป็น step ไปนะครับเรารู้ว่าปีนี้ลูกค้าหลายๆท่านอยากได้รถแต่ยังไม่พร้อมแต่ความจำเป็นมันก็ต้องอยากได้รถลองดูสำหรับลูกค้านะครับ ลองดูนะครับไม่ว่าท่านอยากได้รถอะไรทักมาได้เลยนะครับถามมาได้นะครับ ถามมาได้เลยนะครับคันนี้ D-Max ปี 18 ผ่อนเดือนละหมื่นนะครับถ้าช่วยผ่อนถามว่าช่วยผ่อนเท่าไหร่เราช่วยผ่อนคันนี้นะฮะเราช่วยผ่อนให้เดือนละ 3,000 บาท 3 เดือนโปรโมชั่นพิเศษจำไว้แล้วกันท่านดูไว้แล้วนะครับ3 เดือนแรกหลังจากที่ขับฟรี 2 เดือนผมเอาโปรโมชั่นนี้เสียบไปเลยผ่อน 7,000 ไปก่อนเลย 3 เดือนนะฮะจะผ่อนเต็มทีก็ปลายปีลืมตาอ้าปากกันได้แล้วค่อยว่ากันหรือจะมีดอกเบี้ย 0% ให้ก่อน 6 เดือนเดี๋ยวเรามาคุยกันแต่ทุกอย่างที่ผมพูดมีแน่นอนไม่ได้ขายฝันนะครับลองดูลูกค้าทุกท่านนะครับถ้าไม่เชื่อลองมาซื้อดูนะครับ นะครับ มีอะไรอีกกระบะมีเยอะอันนี้ก็เป็น D-Max นะ D-Max มีเยอะนะฮะลองถอยไปดูโตต้ามั่งนะครับเป็นโตต้านะฮะ คันนี้เป็นโตต้าวีโก้แชมป์เป็นเกียร์ธรรมดานะ4ประตูยกสูงคันนี้นะฮะเป็นเกียร์ธรรมดานะ4ประตูยกสูงคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะลูกค้าคันนี้เป็นวีโก้แชมป์นะครับ4ประตูยกสูงเป็นเกียร์ธรรมดาราคาตอนนี้ผมพิเศษให้อยู่ที่ 459,000 บาทนะครับ 459,000 บาทนะครับคันนี้ 459,000 บาทลูกค้าออกรถคันนี้ใช้เงินเพียง 10,000 บาททุกอาชีพเช่นเดิมนะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับผ่อนอยู่เดือนละประมาณ 8,500 บาทนะครับ72 งวดนะครับประมาณนี้นะครับ ช่วยผ่อนคันนี้ 6 เดือนนะครับเดือนละ1,000 6 เดือนนะครับพูดง่ายว่า 6 เดือนแรกคุณจะผ่อนอยู่เดือนละ 7,500 นะครับไม่มีการเก็บดอกเบี้ยหลังเพราะเป็นการที่ Bigcar เราช่วยซับให้นะครับคันนี้นะครับวีโก้แชมป์ออกรถ 9,000 ผ่อนเดือนละ 8,500 6 เดือนแรกผ่อนเดือนละ 7,500 นะครับสีดำคันนี้เกียร์ธรรมดานะไม่ได้เกียร์ออโต้เครื่อง 2.5 นะครับวีโก้แชมป์คันนี้ลองดูแล้วกันนะครับสำหรับลูกค้าที่อยากได้นะครับมีนิสสันอเมร่าปี 2018 ไหมมีนะครับ นิสสันอเมร่าปี 18 มี 18 19 นะครับมีสีดำสีขาวสวยนะครับคุณอะไรเนี่ย โอเคกระบะโดยรวมเรามีเยอะรีโวเรามีหมดลูกค้าที่ดูอยู่และสนใจทักมาเลยอยู่เชียงรายอยู่เชียงใหม่เมื่อวานเห็นทักมาในเพจ ทักมาแล้วกันเดี๋ยวคุยกันได้รถแน่นอนถ้าไม่ติดแบล็คลิสต์ติดแบล็คลิสต์ออกได้ไหมทักมาในส่วนตัว ID Line เดี๋ยวเราคุยกันเรามีแก้ไขให้เอา น้องลินพาไปดูฝั่งนู้นเดี๋ยวเรากำลังพาท่านไปดูพวกอเมร่าพวกวีออสอะไรอย่างเงี้ย ให้ขางไปอะไรวะ ผิดอะไรนะเขาเรียก ผิดจังหวะ
ไม่เกี่ยวนะ
<laughs>
แล้วดู
ฝั่งนี้ครับ อยากได้แบบไหนลองดูเลยกันไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวกำลังเดินไปดูนิสสันอเมร่านะอเมร่ามีปี 15 คันหนึ่งเป็นสีขาวตัว ท็อปเลยก็สวยนะครับทางนี้ นะครับแล้วก็มีสีดำปี 19 ราคา 200,000 กว่าบาท 300,000 ต้นๆมีนะฮะ น่าใช้อยู่นะครับ ผ่อนไม่แรงนะครับอเมร่านี้ก็มีโปรโมชั่นหลายอย่างนะครับสำหรับลูกค้าที่กำลังสนใจอยากได้นะครับลองดูนะครับ Civic FD ก็มีนะฮะเกียร์ออโต้เปิดหัวมาเมื่อกี้เราเปลี่ยนเปิดให้ดูเป็นเกียร์ธรรมดานะอย่างเกียร์ออโต้เราก็มีหลายคันนะครับ Civic ตอนนี้เรามีเยอะมากนะฮะจะเป็น 09 2010 2007 2008 ราคาก็แตกต่างกันไปนะครับลองดูนะครับสำหรับลูกค้า เห็นแวบๆคันไหนก็ทักมาได้นะครับ Civic เกียร์ออโต้คันนี้ก็ปี 09 ราคา 302,000 บาทคันนี้ผ่อนอยู่เดือนละ 6,500 นะครับออกรถ 9,000 นะอยากได้ก็ทักกันเข้ามาแล้วกันนะฮะ นะครับ รถ Bigcar สวยมากนะครับ จริงหรือเปล่า สวยจริงหรือเปล่าต้องมาดูนะครับบางทีจะไปฟังแต่โฆษณาไม่ได้นะครับ มาถึงแล้วอเมร่าผมจะแนะนำให้2คันละกันปีสีขาวกับสีดำเพราะว่าเป็นการชอบคิดว่าสวยในการส่วนตัวคันนี้ปีอะไร สีดำคันนี้เป็นตัว e-sport นะฮะตัวนี้นะฮะมาดูกว้างๆถ่ายเข้าไป 2018 สีดำเป็นตัว e-sport ตรงสเปคคุณพี่เลยคันนี้นะสีดำคันนี้ราคา 339,000 บาทปี 2018 ผ่อนเดือนละ 6,500 ออกรถ 9,000 บาทนะฮะ3 เดือนแรก2 เดือนแรกครับใช้ฟรีไปก่อน พอเริ่มผ่อนงวดแรกเราช่วยออก 3,000 ครึ่งหนึ่งคุณจะผ่อนเดือนละ 3,500 3 เดือน นะฮะ นะครับคือพูดง่ายๆคุณออกรถตอนนี้ สงกรานต์คุณเก็บตังค์ใช้เที่ยวไปก่อนหลังสงกรานต์ก็ยังไม่ต้องผ่อนขับฟรีไปก่อนหลังจากเริ่มผ่อนเดือนละ 3,500 อีก3 เดือนผมว่าน่าใช้ นะครับรถปีใหม่ๆปี 18 คันนี้นะครับสีดำ ลูกค้ามีอาชีพอะไรทุกอาชีพทักมาหาผมคุยกับผมทำอาชีพอะไรเดี๋ยวผมช่วยให้นะคันนี้ e-sport ตัวนี้สีดำราคาอยู่ที่ 339,000 บาทนะผ่อนเดือนละ 6,500 6 ปี 72 งวด คันนี้ ภายในสวยภายนอกก็สวยนะครับFord Ranger มีนะฮะ คันนี้วิ่งมา 29,000 ไมล์น้อยมากไมล์แท้เช็คศูนย์ได้ นะครับเป็นตัว e-sport ชุดแต่งสปอร์ตออกห้างคันนี้นะครับถ้าสนใจลองดูนะ ออกรถ 9,000 ผ่อนเดือนละ 6,500 3 เดือนแรกที่ผ่อน ช่วยผ่อน 3,000 3 เดือนนะครับคันนี้ 3 เดือนที่ท่านผ่อนท่านจะผ่อนอยู่ที่ 3,500 นะครับไม่มีเก็บดอกเบี้ยย้อนหลังเพราะ Bigcar ช่วยซับให้นะครับไม่เกี่ยวกับแบงค์นะครับอันนี้นะครับสำหรับลูกค้าลองดูแล้วกัน ถ้าสนใจ คุณ X อะไรเนี่ยผมไม่รู้อ่านไม่ออกถ้าไงพี่ทักมาแล้วกันถ้าชอบอเมร่าคันนี้หรือถ้าไม่ชอบสีดำมีสีขาวแต่ปีเป็นปี 15 อันนี้ก็สวย ถูกกว่า อันนี้ราคาอยู่ที่ 299,000 บาทนะสีขาวคันนี้นะเป็นปี 2015 เป็นตัวสปอร์ตเหมือนกันนะเป็นตัว e-sport เหมือนกันคันนี้นะฮะสีขาว 299,000 บาทราคาถูกกว่ากัน 30,000 นะแล้วที่สีขาวนะครับคันนี้นะครับคันนี้ไมล์ก็วิ่งน้อยไมล์วิ่งมา 25,000 นะไมล์แท้บางท่านถามว่าทำไมไมล์น้อยจังกลับหรือเปล่าเอาเข้าศูนย์เช็คได้นะครับมีประวัติแน่นอนไม่ต้องห่วง
ฟอร์ดไหมคะ
Ford Ranger ไม่มี ขายไปหมดแล้ว มีปะวะ
ฟอร์ดเรนเจอร์
มีอยู่คันหนึ่งสีดำเป็น4 ประตูเกียร์ออโต้ถ้าจำไม่ผิดนะ อเมร่าคันนี้ผ่อนอยู่เดือนละประมาณ ออกรถ 9,000 ผ่อนเดือนละประมาณ 6,000 นะผ่อนถูกกว่าคันนู้นประมาณ 500 นะครับคันนี้ช่วยผ่อน 2,000 3 เดือน นะครับ3เดือนแรกที่เริ่มผ่อนนะครับ3เดือนแรกที่เริ่มผ่อนท่านผ่อนเดือนละประมาณ 4,000 นะครับลองดูนะครับไม่มีเก็บดอกเบี้ยหลังนะครับเพราะ Bigcar เป็นคน support ให้นะครับขับฟรีไปก่อน2เดือนออกรถตอนนี้สงกรานต์ไม่ต้องห่วง ท่านเอาเก็บเงินไว้ใช้สงกรานต์เที่ยวกินกันให้สนุกสนานให้มันคลายทุกข์จากโควิดก่อนนะฮะกลับมาก็ยังไม่ต้องมานั่งเครียดไม่ต้องส่งรถท่านใช้ฟรีไปก่อนอีก2เดือนแล้วก็เราช่วยผ่อนให้อีกนะฮะอีก 20% อีก3เดือนนะฮะไม่ต้องห่วงนะครับอยู่ได้แน่นอนท่านอยู่ได้เราอยู่ได้อเมร่าคันนี้ผ่อนเดือนละ 6,000 นะครับออกรถ 9,000 ลองดูนะถ้าฟังไม่ทันโปรโมชั่นสับสนตรงไหนทักมาหาผมแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมดูแลให้นะครับโอเคสำหรับอเมร่าไปยิงประมาณนี้อยากได้รถอะไรทักมาอย่างพี่เขาแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมพาดูนะครับรถเราเยอะมากนะครับไม่ต้องกลัวรถมีประมาณ220คันนะครับ รถเยอะนะครับ อยากได้รุ่นไหนบอกเลยนะครับ เป็นยังไงนะครับ การทำงานเป็นยังไงอะไรยังไงบอกได้เลยนะครับว่าออกได้ไหมอาชีพฉันเป็นแบบนี้นู่นนี่นั่นเอาความที่แบบว่าลูกค้าอยากจะออกรถมีความจำเป็นต้องใช้รถอย่างนี้นะครับลองดูนะครับเดี๋ยวเซลล์ทำให้นะครับเดี๋ยวเซลล์โจดูแลให้รถครอบครัวมีนะครับอเวนซ่านะครับผ่อนเบาๆทางนู้นสีขาวหนู นะครับอเวนซ่าที่จอดอยู่ข้างหน้าท่านตรงนี้นะครับเป็นสีขาวปี 2013 12 หรือ 13 นี่แหละ เป็นตัว Exclusive นะครับเป็นตัวสีขาวตัวท็อปเลยนะตัว S ด้วยนะฮะเป็นสีขาวโรงงานนะครับคันนี้เป็นรถ7ที่นั่งนะฮะคันนี้ก่อนนะฮะ7ที่นั่งอ้อปี 11โอ้ราคาเบามาก 289,000 บาทคันนี้ 289,000 บาทปี 11 นะลูกครอบครัวเล็กๆครอบครัวหนึ่งลูกค้าลูก2คนมีพ่อแม่ปู่ย่าตายายได้สบายมากนะคันนี้นะอเวนซ่าคันนี้ 280,000 ผ่อนอยู่เดือนละประมาณ 5,800 นะครับคันนี้3เดือนแรกเราช่วยผ่อนเดือนละ1,000นะครับท่านจะผ่อนอยู่ 4,800 นะครับโปรโมชั่นออกรถคันนี้ตอนนี้ก็คือออกรถ 9,000 นะต่างจังหวัดทุกอาชีพได้หมดลองดูแล้วกันนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจอยากได้นะครับคันนี้รถของเราถามว่าสวยไหมผมว่าก็ระดับหนึ่งไม่ถึงกับว่า มันเป็นรถที่ใช้แล้วแต่ก็สวยในระแบบว่าที่มันใช้แล้วครับไม่ได้แบบสวยแบบป้ายแดงไม่ได้เวอร์ขนาดนั้นนะครับเพราะรถทุกคนออกมาเขาต้องขับต้องใช้นะฮะนะครับประมาณนี้คันนี้รถพร้อมใช้เลยครอบครัวเล็กๆผ่อน 5,000 กว่าบาทนี่สบายๆนะครับครอบครัวหนึ่งรับผิดชอบได้รถคันนี้นะครับไม่เล็ก แล้วก็ไม่กว้างจนเกินไปกลางๆนะครับลองมาดูภายในเล่นๆดูนะครับภายในก็มีห้องเก็บของมีพวกห้องโดยสารนะครับแบ่งโซนลูกพ่อแม่ลูกได้เลยนะฮะ เปิดข้างในก่อน เดี๋ยวพี่เปิดเอง เกียร์ออโต้สบายสบายครับเครื่อง 1,500 ไปได้ทั่วไทย ไปได้ยันเชียงใหม่ด้วยฮะ แต่ขึ้นแม่กำปองไม่ได้นะครับ เนี่ยมันจะมีอย่างเงี้ยนะ เป็น3แถวนะฮะ พ่อแม่นั่งหน้าสุดเลยนะฮะลูกอาจจะนั่งหลังสุดหรือจะเป็นปู่ย่าตายายนั่งได้นะครับแล้วก็ลูกเล็กอีก2คนสบายๆนะครับไปได้แอร์มีแอร์หลังให้ด้วยนะครับไม่ต้องห่วงนะครับน่าใช้ นะครับลองดูนะครับสำหรับลูกค้าลองดูนี่รถขนาดนี้ผ่อน 5,000 กว่าบาทปีไม่เก่าไม่ใหม่มากนะครับคันนี้นะฮะ
ผ่อนมอไซค์เลย
อะไรนะ
เหมือนผ่อนมอไซค์
ใช่ผ่อน 5,800 ได้นะครับแล้วรถโตโยต้าก็รู้อยู่ว่าเฮ้ยซ่อมถูกไม่จุกจิกไม่ได้อะไรมากมายอย่างคันนี้ก็ปีใหม่ขึ้นมาหน่อยอันนี้มันหน้าใหม่แล้ว อันนี้ 349,000 บาทอันนี้ปีน่าจะเป็นปี 2012 ก็เป็นตัวเปลี่ยนหน้าแล้วนะครับก็คันนี้ผ่อน 6,500 นะผ่อน 6,500 เป็นซ่าคันนี้ลองดูนะครับเนี่ยประมาณเนี้ย ก็รถเล็กๆครอบครัวหน่อยเล็กๆลองเลือกดูนะครับสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหารถอยู่นะครับ ว่าอยากได้รถอะไรหรือว่าลูกค้าที่ดูอยู่เนี่ยเฮ้ย สงสัยอาชีพฉันมันจะออกได้เพราะวะ ขายก๋วยเตี๋ยวอยู่หน้าบ้านเปิดร้านของของชำหรือว่า ขายลูกชิ้นขายไก่ย่างตามตลาดนัดออกได้หรือเปล่าทักมาคุยกันนะครับออกได้อยู่แล้วนะครับขออย่างเดียวถ้าท่านไม่ติดแบ็คลิสต์ออกได้ตอนนี้ผมรับเงินสดไม่มีประกันสังคมนี่เครียดมากเลยไม่ต้องเครียดนะครับมาได้เลยนะครับไม่ต้องซีเรียสนะครับ อยากได้รถเอาที่มันว่าเราผ่อนไหวนะครับลองดูนะครับแต่บางทีท่านเจาะจงว่าฉันอยากจะได้รถผ่อน 6,000 แต่อยากได้รถปี 18 ขึ้นอันนี้มันยากนิดนึงนะฮะ บอกก่อน <laughs> มีนะฮะหรือว่าบางท่านว่าพี่ดูรถให้หน่อยรถอะไรก็ได้หนูผ่อนไหวเดือนละ 5,000 เดี๋ยวเซลล์จะช่วยเลือกให้เอาให้มันแบบโอเคอย่างเงี้ยได้นะครับประมาณนี้นะครับแต่ถ้าบางทีเรา fix ทั้งปี fix ทั้งราคาผ่อน fix ทั้งเงินดาวน์อันนี้จะยากมากนะฮะมันจะลงล็อกกันนี่ลำบากนะฮะถ้าสมมติบางคนบอกเฮ้ยดูแจ๊สมาอยากได้แจ๊สผ่อน 6,000 มีไหมไม่มีไม่มีไม่เอาอ่ะแต่เราบอกเฮ้ยเรามีวีออสคันนี้ผ่อน 6,000 เอาเปล่าปี 12แจ๊สปี 12 มันผ่อนอยู่ประมาณ 7-8,000 แต่ถ้าวีออสคันนี้ผ่อน 6,000 เอาไหมแต่ท่านได้รถขับแล้ววีออสก็ไม่ได้น่าเกลียดอย่างเงี้ยถ้าท่านเอายังไงท่านได้รถอยู่แล้วนะครับบอกเลยอันนี้เป็น guideline เฉยๆนะครับแต่ถ้าเราเอา fix ว่าบางทีแบบว่าเฮ้ย เราไม่ดาวด้วยเราอยากได้ผ่อนเดือน 5,000 6,000 แต่อยากได้รถปี 17 18 13 ขึ้นอย่างเงี้ย บางทีมันลงล็อกยากอันนี้บอกตรงอยากได้สีดำอยากได้สีขาวอันนี้ก็อีกแบบหนึ่งนะฮะลองดูนะฮะแต่เข้าใจว่าทุกคนซื้อรถมันก็อยากให้ถูกใจนะอยากให้ได้ตามที่ตัวเองได้แต่บางทีถ้ามันได้ไม่หมด ได้รถดีไปก่อนได้รถที่แบบโอเครู้สึกว่ามันน่าใช้รถสภาพดีไปก่อนโอเคอันนี้ก็ได้เปรียบแล้วนะฮะ โอเค วีออสคันนี้ผ่อนเดือนละเท่าไหร่ ผ่อนเดือนละ 6,000 นะราคา 289,000 บาท ออกรถคันนี้ 5,000 บาทออกรถมีช่วยผ่อนมีขับฟรีมีดอกเบี้ย 0% ให้ด้วยลองดูนะครับสำหรับลูกค้าทุกท่านนะครับ อีกคันหนึ่งเป็นวีออสสีขาวปี 13 อันนี้ผ่อนเดือนละ 6,500 ปีใหม่หน่อยได้สีขาวสีเดิมโรงงานไม่ได้กลับสีสภาพสวยเลยพร้อมใช้นะครับรถ ใช้ได้เลยอะนะฮะไม่ต้องห่วงนะฮะใช้ได้เลยสีขาวคันนี้เป็นตัว E นะคันนี้ราคาอยู่ที่ 349,000 บาทผ่อนอยู่เดือนละ 6,500 ออกรถ 9,000 นะครับคันนี้นะครับตัว E นะครับคันนี้ ปี 13 รถยอดนิยมอีกรุ่นหนึ่งแต่งสวยนะครับใส่แม็ก สัก 17 เนี่ย สวยๆเลย โหลดนิดหน่อยใส่ท่อบุ้มๆหน่อยก็พอแล้วครับจบใส่เกจวัดจบเลยลงทุนอีกประมาณไม่เกิน 25,000 ได้รถเท่ๆแน่นอนนะครับไม่ตกยุคด้วยลองดูนะ สำหรับลูกค้าหลายท่านที่ดูแล้วแล้วชอบรุ่นไหนทักมาได้นะครับวีออสมียาริสมีออติสมีเยอะรถเรามีเยอะมากนะฮะอยากให้ท่านดูนะครับ มีปัญหาตรงไหนที่ผมจะพูดนอกเรื่องบ่อยๆเพราะว่าอยากจะบางทีอยากปลุกอารมณ์ปลุกเร้าใจลูกค้าที่อยากได้รถแต่ตอนนี้ทุกอย่างอะไรไม่พร้อมเลยสักอย่างทั้งเงินดาวกลัวจะผ่อนไม่ไหวไม่รู้งานที่ทำจะได้หรือเปล่า จะออกวันไหนก็ยังไม่รู้อันนี้เราพูดถึงว่ากรณีเรา support ให้ด้วยเราไม่ใช่ว่าเฮ้ยพี่ออกวันนี้พรุ่งนี้พี่ผ่อนเดือนหน้าพี่ผ่อนเต็มปึ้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 มมันไม่มีใครไหวเซลล์ยังต้องพักชำระหนี้รถเลยครับบอกเลยนะครับทุกคนแต่บางทีมันจำเป็นต้องใช้รถเฮ้ยมันจะมีความจำเป็นก็ต้องออกนะครับโอเค ลูกค้าอยากได้รุ่นไหนยังไงทักมาแล้วกันนะ เดี๋ยวเซลล์ดูให้นะครับอยากเป็นอาชีพอะไรนะครับ อยากจะออกจริงๆเอาที่อยากจะออกจริงๆนะครับไอ้ที่เขายังไม่พร้อมจริงๆก็เราก็ไม่ได้ว่าอะไรดูเป็น guideline เผื่อสิ้นปีจะดีขึ้นนะครับได้วัคซีนแล้วทุกอย่างจะสดชื่นขึ้นก็อยากจะออกรถก็ฝากเซลล์โจ BIGCAR ไว้แล้วกันอยู่ต่างจังหวัดไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนของประเทศไทยปัตตานีผมก็ไปมาแล้วผมถือว่าปักธงเรียบร้อยหมดแล้ว3จังหวัดชายแดนภาคใต้ผมไปมาแล้วทีนี้ผมพูดได้เต็มปากแล้วเชียงใหม่เชียงรายผมไปแล้วอุดรหนองคายมุกดาหารผมไปหมดแล้วนะครับตราด ระยองหนองไปมาหมดแล้วสระแก้วปราจีนนะฮะไม่ต้องห่วงทุกที่เราไปมาหมดแล้ว ทีนี้ ก็อยากจะบอกลูกค้าว่าที่อยากได้จริงๆการซื้อขายรถออนไลน์เดี๋ยวนี้มันไม่ยากและมันก็ไม่น่ากลัวนะครับอย่างแรกอย่างเต็นท์เราไปดูในเพจได้มีคนติดตามมีหน้าร้านจริงทุกอย่างมีหมดนะครับคำติคำชมมีหมด ลูกค้าลองเข้าไปดูนะครับเลือกรถเสร็จอย่างชอบวีออสคันนี้ เฮ้ยอยากดูรถอยู่ตรังอยากดูรถพรุ่งนี้เลยขับไปเลยปุ๊บชอบพี่เตรียมเอกสารแล้วพาท่านไปเซ็นในจังหวัดตรังเรามีไฟแนนซ์ของธนาคารเรารองรับอยู่แล้วไม่ต้องกลัวท่านไม่ต้องวิ่งออกมาไกลนะครับไม่ต้องเหนื่อยนะครับรถเสร็จส่งไม่ต้องขึ้นมารับเดี๋ยวเราเอารถไปส่งเรามีรถสไลด์บริการท่านบริการครบวงจรแบบนี้ก็ต้องที่ BIGCAR เซลโจ BIGCAR เท่านั้นนะครับลองดูนะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันลูกค้าทุกท่านที่อยากได้นะครับสิ่งที่ผมโปรโมทสิ่งที่ผมโฆษณาทำได้จริงนะครับถ้าทำไม่จริงผมไม่พูดเลยนะครับไม่ผมบอกโอ้ยแบ็คลิสต์ออกได้เนี่ยคือผมพูดมั่ว คือแบ็คลิสต์ถามว่าออกได้ไหมออกได้แต่มันก็ต้องมีเงื่อนไขก็ต้องมาคุยกันนะฮะแต่เราไม่ได้บอกออกแบ็คลิสต์ออกได้ฟรีดาวน์ออกมาเลยนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยจองสัก100เคสผมก็จองได้วันนี้ นะครับบอกได้เลยแต่มันก็ต้องมีบอกรายละเอียดให้เขาเข้าใจนะครับไม่งั้นมันเหนื่อยทั้งคู่นะครับ ฝาก BIGCAR เซลโจ BIGCAR ไว้ด้วยแล้วกันฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดติดตามอยู่ด้วยในช่อง YouTube BIGCAR Channel นะครับก็จะมีทั้งรถเบนซ์รถอะไรนะครับของเซลล์ต่างๆเซลล์พลอยเซลล์เต๋าเซลล์นู่นนี่นั่นเซลล์นัทเซลล์ตั๊กเยอะนะฮะ ติชมกันได้นะครับลองเข้ามาดูแล้วกันนะครับอยากได้รถอะไรฝากไว้ด้วยแล้วกันครับวันนี้เซลล์โจลาไปก่อนสวัสดีครับ